ฝนเพิ่งตก หยุดตกไปเมื่อกี้นี้ ไม่รู้จะเดินได้หรือเปล่า ไม่รู้จะออกกำลังกายได้ไหมเนี่ย ขอสัก 5 โลก็ยังดี <laughs> น้ำเต็มเลย สวยด้วยดอกไม้ ฝนตก 1 เม็ด วันนี้คงจะเดินไม่ได้ คงต้องออกกำลังกายกายบริหาร อยู่ในร่ม <laughs> เดี๋ยวไปเดินที่ระเบียงเอาสัก 3 กิโล เดี๋ยวระเบียงไปกลับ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  ไปละ 20 1 22 23 24 25 26 27 28 29 30 มาเดินในโดมกันฝน ปลอดภัย ปลอดภัยจากฝน เดินวนไปรอบๆ ลานธรรม มีพระด้วย ฝนมันตกถนนก็เฉอะแฉะ แต่ฉันก็จะมาเดินบนถนนที่ฝนตก <laughs> เพื่อสุขภาพ หรือความเคยชินก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตกแค่เนี้ยเดินได้อยู่ ใส่หมวกแล้วเดินเอา <laughs> เดินในที่ร่มมาพักนึงแล้ว รู้สึกไม่เวิร์ก ท้องฟ้ามืดมิด เดินอยู่ท่ามกลางฝนพรำ ด้วยความเคยชิน <laughs> ไม่เดินแล้วมันนอนไม่หลับ <laughs> ออกกำลังกายกันนะครับ เอาแต่พอดี อย่าบ้าเหมือนผม <laughs> ตอนนี้มาเดินหน้าระเบียงแทน <laughs> หนีฝน ฝนมันตก ย่ำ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  หนีมาเดินหน้าระเบียง เอาเท่าที่เอาได้ <laughs>